ครับโอ้ย
นั่นแหละครับก้านคอเลยครับทางด้านของเดชพิชัยออกมาโดนแข้งขวาก้านคอครับ แล้วก็นั่นแหละครับต้องขอบคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการสุรเชษฐ์รูปต่ำครับผอโรงเรียนกระนวนวิทยาคมนะครับให้การสนับสนุนนะครับ แม่ให้ลาโรงเรียนครับ ให้ซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อมาชิงแชมป์ในครั้งนี้แหละครับ
ก็ ครับ จะทำสถิติ เป็นครั้งที่สามสิบไม่แพ้เลยหรือไม่ในรอบสี่ปี ต้องลุ้นกันวันนี้กองเชียร์มาเยอะครับ บรรดาเด็กๆเพื่อนๆในโรงเรียนในค่าย แต่ว่าเดชพิชัยอ้าวหน้ามา กองเชียร์มาน้อยกว่าแต่ว่าหัวใจก็ใหญ่เท่ากันครับโตเท่ากัน
อืมนั่นแหละครับ มาบนเวทีธนพัฒน์แยกออกมาครับ ถอยมานิดนึงแต่ว่าเนี่ยครับทางด้านของขุนศึกเล็กเลยครับคู่แฝดขุนศึกน้อยครบเครื่องหลากหลายครับหมัดซ้ายเตะขาเจาะยางอีกแล้วครับ ปิดบนนี่โดนล่างปิดล่างนี่โดนบนเลยครับ
คล่องคล่องแคล่วว่องไวออกอาวุธได้เนียนเหลือเกินครับทางขุนศึกเล็กแต่ว่าอ้าว เดชพิชัย อาการอย่างนี้ต้องเกาะติดนะครับเกาะติดแล้วคิดตังหรือเปล่าไม่รู้พยายามจะเดินเข้าหาพยายามจะเกาะขวาคอตี้อ้าวมาแล้วได้ทีเดียว
อืมนะกรรมการ ดึงออกมากลางเวทีครับเดินต่อครับดูเหมือนว่าทางด้านของเดชพิชัยนั่นแหละครับพลาดโดนคมศอกแตกแล้วนะครับ แตกที่หางคิ้วขวาแล้วครับล็อกในล็อกในตีได้ไหมเจอเหลี่ยมกันตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา
ทำแล้วก็การเก็บอาวุธฝ่ายตรงข้ามแกมีหมดนะทางด้าน ขุนศึกเล็กฝ่ายแดงเนี่ยไม่ได้เชียร์แต่ว่าตามสภาพแล้วก็มามั่นใจต่างหากนี่มันได้ใจนะครับพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา
อุบลราชธานีครับไปบนเวทีตามต่อครับ
อ่ะยกที่สี่ชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ขุนศึกเล็กนักชกจากโอ้ยกระนวนขอนแก่นขอนแก่นนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นเมืองมวยเหมือนกันนะครับไม่ใช่เมืองหมอแคนอย่างเดียวแล้วก็มวยประเภทฝีมือด้วยอ่ะส่วนโมก็ต้องเป็นของอมตะ เขานั่นแหละสมรัก เดชพิชัยฝ่ายน้ำเงินครับ คู่ชิง มาจากหาดสำราญจังหวัดตรังโอ้โห พอมาไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะครับทางด้านเดชพิชัยแต่ว่าขุนศึกเล็กนี่แกกี่ปียี่สิบเก้าครั้งยังไม่แพ้ใครเลยดูดิเอามาแรงๆกระดำตีไม่ตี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 เออแม่แต่ว่ามันก็ นานๆจะมาสักทีนึงมันทำอะไรไม่ถนัดเนี่ยคุณประสิทธิ์เอ้ย
อ่ะตามต่อครับแข้งขวาเตะตั้งบังคาครับวงในรัดล็อกสบายแรงแล้วก็ยกเนี่ยครับ ตั้งกำแพงหน้าไว้สามเหลี่ยมมุมระฆังกับมุมกลางครับ เดชพิชัยพยายามจะตั้งแขนแต่ว่าดูนะครับแก รัดใต้ปีกรัดล่างนี่รัดเหนียวเลยครับ
ครับ
รัดอย่างนี้นี่รอกรรมการแยกนะครับแยกออกมา
คือมองดูแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นมวยที่ชกยากคนหนึ่งแหละครับ อนาคต ต้องดูอ้าวโหยชุดนี้เดชพิชัยเอาคืนได้เยอะเลยทีเดียวครับ เข้าไปดอกเต็มๆเอาทีหน้าเอา ตี ออกแข้งแต่ว่าแม่ ทำทำมาโดนแข้งเอานะ ขอชื่นชมนะครับทางด้านเดชพิชัยนี่แขไม่มีย่นไม่มีย่อไม่ท้อไม่ยุบด้วย มาสมศักดิ์ศรีอ้าวอ้าวอ้าวคุณเวสิต
เอาแล้วเอาแล้วครับในช่วงท้ายๆปลายยกสี่ครับนี่คือความพยายามของเดชพิชัยครับเอาแล้วครับเข่าซ้ายเหน็บเข้าไป โอ้โห อึกกระทึกคึกโครมอีกแล้วอาจารย์บรรยากาศในสนาม
อ้าวจะปลุกผีขึ้นมาจากโรงหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยศอกนี้เกือบเกือบไปแล้วครับเอาเอาเอา โอ้โหหาทางเข้าบ้านครับไม่เจอทางด้านขุนศึกเล็กมาสั่งสั่งเสียด้วยศอกซ้ายเต็มๆครับ หรือว่าจ่าเอกเศรษฐวุฒิชูเพ็งจากหาดเจ้าสำราญจังหวัดตรังยี่สิบสามปีคุณประสิทธิ์
อ่ะตามต่อครับยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายครับ โอ้โห ตื่นเต้นเร้าใจครับใส่กันยับเลยครับสี่ยกที่ผ่านมาเอาละครับเดชพิชัย วงในเจอแขนขวาล็อกเอาไว้ครับ ธนภัทรเสือแก้วแยกออกมาต้องบอกว่าลุ้นกันระทึกเลยครับช็อตต่อช็อตนาทีต่อนาทีเลยครับศอกซ้าย
ครับ หน้าที่นี้ก็อยู่ที่ว่าทางด้านขุนศึกเล็ก จะคุมสถานการณ์ยังไงและก็เดชพิชัยฝ่ายน้ำเงินอ้าวโอ้โหจะทะลุฟันฝ่าอุปสรรคไปได้หรือไม่ตี อ้าวยังยังไม่หมดยังเหลืออีกเยอะโอ้โหยังไงก็ตามครับสมศักดิ์ศรีคู่ชิงทั้งคู่ครับท่านผู้ชม
อืมเอาละครับ ถึงตัวครับเดชพิชัย เขาเคยทำได้แล้วนะครับในไฟที่ชกกับราชันสอสมนึกนะครับอ่า จังหวะนี้ผิดเหลี่ยมครับโดนทางด้านขุนศึกเล็กครับ เนี่ยครับพลิกเหลี่ยมลงไปกองกับพื้นเวทีเนี่ยครับเดินจนสุดแล้วครับ มันต้องแบบนี้ครับ อ่าขุนศึกเล็ก แท็กเข้าเอวเลยครับ อ่าเดินต่อครับแล้วก็เนี่ยครับหมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหต้องบอกว่าได้ใจท่านผู้ชมไปแล้วครับได้ใจแฟนศึกเจ้ามวยไทยไปเลยครับ สำหรับคู่ชิงชนะเลิศนะครับรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ ศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ เดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านสักครู่เดียวนะครับ ให้คะแนนด้านล่างสามท่านของคู่นี้ก็มีกรรมการประธานสุคนธปฏิภาค กรรมการโรจนวัฒน์สมศรีนะครับแล้วก็สมรักสมมาตรครับ ซึ่งผู้ชนะนะครับจะได้คาดเข็มขัดแชมป์เกียรติยศ ของศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยพร้อมด้วยเงินรางวัลอีก ห้าหมื่น บาทจากยาฆ่าหญ้าตราหมาแดงนะครับบริษัทปอเคมีเทคจำกัด นี่คือมวยรอบแชมเปี้ยนหมาแดงปีที่ยี่สิบเอ็ดครับ ไปที่อาจารย์องอาจบนเวทีเลยครับไปฟัง คะแนนของกรรมการครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับมวยคู่นี้เป็นการชิงแชมเปี้ยนที่ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือขุนศึก ขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับน้ำเงินคือเดชพิชัยนาวีอันดามันต่อไปนี้เป็นการให้คะแนนของกรรมการแต่ละท่านนะครับประธานสุคนธปฏิภาคให้ขุนศึกเล็กฝ่ายแดงสี่สิบเก้าคะแนน ให้น้ำเงินเดชพิชัยสี่สิบเจ็ดคะแนน กรรมการโรจนวัฒน์สมศรีกรรมการสมรักสมมาตร ให้ฝ่ายแดงเท่ากันครับสี่สิบเก้าคะแนนน้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนนครับ ก็เป็นอันว่า นักมวยทางด้านฝ่ายแดงครับขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนชนะอย่างเอกฉันท์ครับได้เป็นแชมป์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ โอกาสนี้เรียนเชิญคุณธรรมนูญหอประเสริฐกิจรองนายสนามเวทีมวยสยามอ้อมน้อยคาดเข็มขัดให้กับ แชมป์คนใหม่อายุสิบเจ็ดปี จากกระนวน ขอนแก่นครับ และเรียนเชิญคุณนิพิษพลวัฒนานิตผู้บริหารบริษัทบัวบางบัวทองพาณิชย์จำกัดอำเภอบางบัวทองนนทบุรีมอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลพิเศษจากยาขยาตราม้าแดงอีก ห้าหมื่น บาทครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือแชมเปี้ยนคนใหม่ในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เก่งเหลือเกินครับชนะเป็นครั้งที่สามสิบติดต่อกันในรอบสี่ปีครับ ขุนศึกเล็ก ยูฟ่าบูมเด็กเซียน ขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะกลับมาชมคู่ต่อ